สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบดกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักกาแฟใส่ เครื่องเครื่องปั่นกาแฟกันค่ะ
อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟแบบไหนคะ
คั่วอ่อนค่ะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ เราจะทำการหมุนปรับระดับในการคั่วกาแฟกันนะคะ ด้วยการกดตรงนี้ก่อนนะคะ ปรับก่อนค่ะ
ปรับไประดับไหนอะคะ
สาม ครึ่งค่ะ
สามครึ่ง โอเค
กดตรงนี้นะคะ บดเสร็จแล้วก็จะได้ บดเสร็จแล้วก็จะได้กาแฟลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้ กาแฟคั่วเข้มคั่วอ่อนผสมกัน ส่วนอยู่นั่นแหละ